สวัสดีจ้ามื้อนี้จ้ามาพบกับเซลล์มีนาอีกแล้วจ้าเมื่อวานนี้เนาะจ้าเบิ่งห้าสิบแล้วมื้อนี้จ้ามีนาพามาเบิ่ง สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้าด้านหลังนี่แม่นหมดเลยจ้าข้างหน้านี้มีแต่รถปีหกเจ็ดเนาะจ้าหกหกชั่วโมงหลักร้อยจ้าอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งสักคันหนึ่งเนาะจ้ารายละเอียดโปรโมชั่นจะเป็นจังไดมาเบิ่งเลยจ้า จ้าวันนี้เดี๋ยวมีนาพามาดูคันนี้จ้าตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี มือสองจ้าคันนี้เนาะเป็นรถปีหกหกจ้าชั่วโมงการทำงานอยู่ที่หกร้อยห้าสิบเอ็ดจ้าตัวนี้ใช้งานน้อยมากจ้ารถจะสามปีแล้วใช้งานแค่หกร้อยถือว่าสภาพเครื่อง ใช้งานน้อยมากๆจ้าตัวนี้เนาะอ่าเทียบเท่ามือหนึ่งเนาะจ้าจัดโปรดาวเจ็ดหมื่นบาทจ้าตัวนี้ดาวเจ็ดหมื่นจ้าจะผ่อนได้สูงสุดหกปีจ้า ตัวนี้รายปีอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบเจ็ด บาทจ้ะแล้วก็มีงวดย่อยเดือนละ สองพัน บาทจ้ะหรือว่าถ้าเป็นรายเดือนจ้ะรายเดือนเหมือนรถยนต์เนาะเดือนละ แปดพันสิบสอง บาทจ้ะตัวนี้เจ็ดสิบสองงวดจ้ะหกปีเนาะอันนี้สภาพเดิมๆจ้ะเอกสารไม่ยุ่งยากจ้ะใช้บัตรประชาชนทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำจ้ะลูกค้าได้ใช้คนค้ำหนึ่งคนจ้ะอยู่คนละบ้านเลขที่กับคนซื้อจ้ะไม่เกินเจ็ดสิบปีจ้า เอกสารไม่ยุ่งยากจ้ะ อันนี้สภาพเดิมๆเดี๋ยวรถจะได้ทำสีแล้วก็ตรวจเช็คอ่าให้อีกทีนึงนะคะ ด้านนอกใหม่มากจากกองเดี๋ยวอ่าทางร้านตรวจเช็คเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ตอนนี้ซีลยังไม่รั่วเลยจ้ะเดิมๆคานยังใหม่ๆจ้ะ สนใจจ้ะอยากมาดูรถกับเซลล์มีนาโทรเบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สี่ สี่ เซลล์มีนาคูโบต้าบ้านดุงยินดีให้บริการจ้าโทรหรือแอดไลน์ได้เลยจ้า